สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะตอนนี้เรามาดูว่าทนายสมเกียรติหลังจากที่เข้าไปหาลุงพลข้างในแล้วออกมาให้สัมภาษณ์อย่างไรนะก็มีกองทัพนักข่าวมากมายนะครับ
รถมาก็พยายามถามว่าภาษาภูไทยเวลาเขาบุกอะไรตรงนี้เขาใช้คำอะไร สรุปง่ายๆก็คือร้ายกว่า
นะครับ
บอกลงแล้วก็ เอาขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อคนเราบางทีมัน ไปโดนสภาวะแบบนั้นมันก็ กระเจิงเหมือนกันนะบางทีนะ ถ้าใครบอกว่าไปอยู่ในนั้นแล้วไม่กระเจิงลองดูไหมครับ กระเจิงโคตร แต่ว่าดีนะมีกำลังใจเข้มแข็งก็คืออย่างที่เห็นนะครับก็คือ มี FC มี พี่น้องของเขา มีทนายความของเขาที่ดูแลในคดีนั้น นะครับก็เป็นหน้าที่ของคุณตั้มเขานะครับ
ในมุมของคดีลุงพลได้รับประกันตัวออกมาสู้คดีของทนายมองว่าเป็นเรื่องที่ดี
ดีสิไม่ดีจะมาเหรอครับดี คือผมมองว่าไม่ต้องเฉพาะเป็นลุงพลหรอก จะเป็นนายกนายขอนายคอนะครับถ้าถูกกล่าวหา ผมว่าทุกคนก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะออกมาต่อสู้ข้างนอก การกักขังคนไว้ในเรือนจำหรือไว้ในห้องขังแล้วบอกว่ามาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมนั้นผมว่ามันไม่เป็นการตอบโจทย์ การที่เขาอยู่ข้างในเขาจะแสวงหาความเป็นธรรมได้ยังไง ก็ต้องให้เขาออกมาเพื่อมาดูว่า มาปรึกษากับทนายความมาคุยดูข้อเท็จจริงต่างๆนะครับอย่างนี้ถึงจะเรียกความเป็นธรรม ก็ขอบคุณศาลจังหวัด มุกดาหารด้วยที่ท่านมองเห็นเรื่องนี้นะครับ
ในมุมทนายผมถามนิดนึงครับอย่างตอนนี้มีทนายหลายๆคนมาแสดงความเห็นเรื่องพวกเครื่องที่ใช้ในการตรวจ วัตถุพยานในที่เกิดเหตุ ในมุมของทนายมองต่างจากทนายคนอื่นไหมครับ
ผมไม่ก้าวล่วง เพราะผมก็เป็นคนที่ย้ำลุงพลอยู่ตลอดเวลาว่า แต่เรื่องนี้ขอให้เป็นหน้าที่ทนายที่เขารับผิดชอบดีกว่าผมไม่ตอบ นะครับเป็นเรื่องของเขา
แต่ในมุมส่วนตัว
คือความคิดเห็นหลากหลายได้เห็นไหมครับบางทีคนชอบไม่ชอบคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ขณะเมื่อวานนี้ยังมีการสัมภาษณ์บางท่านที่อาจจะมีความแตกต่างได้แต่สุดท้าย กติกาของบ้านเราก็คือศาล ลุงมีสิทธิพิสูจน์นะครับลุงมีสิทธิพิสูจน์ฝ่ายนั้นก็มีสิทธิ์กล่าวหา ก็เป็นเรื่องปกติซึ่งเดี๋ยวก็คงเป็นทีมงานทนายที่จะดูแล
แล้วเขาอย่างเครื่องซินโครตรอนนายเคยเห็นบ้างไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเชื่อถือในเครื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เห็นคุณหมอพรทิพย์บอกว่า ไม่เป็นการรับรองเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนาะใช่ไหมคุณหมอพรทิพย์ได้ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะต้องไปถามคุณหมอพรทิพย์อีกทีนึง นะครับผมก็เชื่อคุณหมอพรทิพย์ เพราะเชี่ยวชาญ
กล่าวหา
ผมดูแล้วก็คงเร็วๆนี้มั้งน่าจะมีผลอะไรออกมานะครับ
ผลที่ว่านี่คือ
ก็ไม่รู้ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง นะครับก็ต้องโดยฟังท่านผู้การที่พุทธครับที่บส ครับ
เขาจะให้ทางเจ้าของที่ดินได้ดู
อ๋อก็ใครเขาคือใคร
เจ้าของ
ก็ดีสิ ดีสิผมเห็นด้วยนะฮะ คืออะไรที่ไม่ชัดเจน ทำให้มันชัดเจน ถูกไหมครับทุกท่านครับบางทีการกล่าวหาก็คือการกล่าวหา นะครับผมก็ไม่ได้ว่าป่าไม้เขาผิดหรือถูกอะไรไม่ใช่นะ ก็ควรจะให้มีทุกส่วนทุกฝ่ายเข้ามาชี้แจงให้พร้อมๆกันน่าจะดี ผมเห็นด้วยพร้อม
ได้หมายว่าการที่มาเจ้าของที่ตรงนี้มันจะทำให้ ทางคดีมันไปในทางที่ทางไหน
ก็คงมีส่วน นะครับทุกท่านมันก็คงมีส่วน
ในมุมทนายว่าดีขึ้นหรือว่า จะแย่ลง
ดีขึ้นเดี๋ยวก็ไปก้าวก่ายการทำงานตำรวจแต่ว่าการที่ตำรวจเรียกสอบแบบนี้น่าจะมีส่วน นะครับมีส่วนเพราะว่ามันคงสำคัญนะเขาถึงเรียกมา
อาจจะเป็นการแบ่งแยกที่ให้มันชัดเจนนะครับระหว่างตัวบ้านพญานาคหรืออะไร
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะตั้งประเด็นไหนมา ถูกไหมครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะตั้งประเด็นไหนมาว่าชี้บ้านชี้ที่ หรือชี้แนวเขตตัวเองทำกิน ก็ว่าไป
แต่เร็วๆนี้น่าจะมีความ
เดี๋ยวผมขอประสานดูก่อนผมไม่รู้ไงยังไม่นี่เพิ่งทราบจากพี่จริงๆนะครับแต่ว่า วันไหนนะไปพาไปสอบปากคำอยู่ นะครับ วันนั้นแหละวันนี้ก่อนหมายจับออกเลย
ผู้ประดิษฐ์อะค่ะ
ครับใช่ครับก็พาไปสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่แค่นั้นเอง
ได้คุยได้อะไรกันไหมครับ
ก็ถามธรรมดา อาจารย์ครับยังไงครับตรงนี้ที่เป็นยังไงเขาก็อธิบายไปตามความเข้าใจเขาแบบชาวบ้านของเขา
ถ้าเป็น ได้ไป
ขอ สงวนไว้นะครับว่า ขอสงวนไว้นะครับว่าเขาให้การอย่างไรเดี๋ยวผิดกับตำรวจเดี๋ยวเป็นเรื่องเลย
ใน
เพราะประเด็นนี้ทางปตสเป็นคนมาขอสอบไม่ใช่ผมสอบนะครับ
แค่ ไปปลายทาง
คุณถามเป็นความรู้สึกหรืออะไร
ก็
ความเข้าใจ
ที่ทนายเข้ามาดู
ความเข้าใจป่ะล่ะ
ครับ
ผมว่าถึงคลอง ถึงห้วยนะไม่ใช่คลอง ถ้าถามผมนะ
ซึ่งเขตที่มีการก่อสร้างพญานาคมีการตัดต้นไม้ต่างๆตอนนี้ก็ยังเป็น ของ
เป็นของครูประดิษฐ์ไหมผมไม่แน่ไม่อยากยืนยัน นะครับแต่ว่าที่ท่านบอกว่าตัดต้นไม้ตรงนั้นคือต้องยืนยันด้วยกันนะครับว่าต้นเดียว แต่2กิ่ง3กิ่งนะครับต้นที่เห็นริมถนนใหญ่ที่ตอนนั้นเรามีรูป พื้นที่ตรงนี้เดิมทีไม่ใช่ป่าอย่างที่บนภูเขาอย่างที่เราเข้าใจที่ประชาชนเข้าใจว่าป่า หมายถึงว่ามีต้นไม้เยอะๆอะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับเดิมทีที่ตรงนี้ลุงพลเขาทำปลูกกล้วยปลูกพืชผักสวนครัวอยู่ แล้วมีการปรับสภาพพื้นที่เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้น ห่างไกลกับคำว่าป่ามากคิดนะในความคิดผมนะ ส่วน พื้นที่ที่ลุงได้มาจากอาจารย์ประดิษฐ์จะถึงไหนถ้าความคิดเห็นส่วนตัวผม น่าจะถึงห้วย ครับนะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้มาผูกแขนนะครับไม่คิดว่าจะมาสัมภาษณ์ รีบมาเลยครับโอ้โห ขับรถ8 ชั่วโมงเลย ขอนแก่นนะครับ ไม่ทีแรกเลยไปจากอนุสาวรีย์ก่อนแล้วก็ขึ้นมา
ไม่ได้ทราบล่วงหน้าหรอ
ได้ยินแต่ข่าวแต่ไม่คิดว่าจะมาเช้าวันนี้
แต่ตอนแรกไม่ได้เปิดไวเลส
เมื่อกี้พอไลฟ์สดเขาก็เลยบอกว่ามาถูกเข้ามาก็เลยให้รีบหน่อยนะ ก็เลยนั่นเลยครับรีบมา ส่วนตัวเป็นพระนะ ก็เป็นประเพณีเขาก็ข้อไม้ข้อมือก็ตามฐานะเนาะ1,000เนาะ แต่ถ้าผูก เที่ยวอาจจะสัก 5,000 ก็ยังหมื่นก็ได้นะ
ผูกเลยไหม
นี่หายไปนานนะครับเพิ่งกลับมานะได้ยินข่าวว่าถูกไปทำงานทางใต้เหรอแน่เห็นไหมยังติดต่อยังรู้เลย
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องคุยอีกแล้ว
นะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
นะโอ้เหงื่อแตกแล้ววิ่งมา โอ้ได้พักด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของ พี่ทนายสมเกียรตินะต่อหน้ากองทัพสื่อมวลชนหรือพี่น้องนักข่าวนะครับ
ไอ้นี่ลอกการบ้านผมมา 4 วัน 4 คืนแล้ว
จากทั่วแขนงนะครับ แล้วก็
อ่ะให้ผมด้วยเลย
เหมือนกับว่าเป็นการจริงๆแกก็มาผูกแขนให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปสักพักแล้วก็ให้ออกมาสัมภาษณ์กับทีมนักข่าวก่อนนะครับ
เฮ้ยบ่าวต้น
เพื่อเป็นการ
ระวังนักข่าวเหยียบรองเท้าพี่เล็กนะ
ลดความกดดัน
เห็นเลยพี่เกี้ยวเหยียบเละเลย
ของ สื่อมวลชนนะครับสำหรับ ตอนนี้ก็หลังจากให้สัมภาษณ์จบแล้วก็ต่างคนก็ต่างก็รอทำข่าวไปเรื่อยๆแล้วแต่ จะมี ช็อตเด็ดอะไรใหม่ๆมาเข้ามานะครับ ในส่วนของข้างใน ลุงพลป้าแตนก็ กำลังทำพิธีผูก ข้อมือผูกแขนอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมได้ดูได้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ